โอ้ยก็เป็นเจ็บคิงแท้น้อ ตายตายตายคือจังนอนแต่หัวค่ำอยู่หนอคือเจ็บคิงคือเก่าอยู่หนอเฮ้ยเย็นดิแป้งตัวนี้ก็ดีเถอะวะ โอ้ยโอ้ยเป็นจังไหนเนาะหาหมอหมอบ้านคือว่าบ่เป็นหยังมันเป็นน้ำอีหยังกันเนี่ยนี่เอ็นกับว่าดีๆอยู่หลังจากได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะว่าการปวดหลังต่อเนื่องมาจะเป็นปีเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าให้ลองเปลี่ยนที่นอนดูที่นอนเพื่อสุขภาพที่ไหนน่าสนใจไปตอบโจทย์กันได้ที่ sumang Furniture ค่ะนี่คือที่นอนรุ่นคูเจลวัสดุที่ใช้ในการผลิตนะคะจะเป็นยางพาราแท้แบบฉีดแล้วเขาก็เสริมด้วย memory foam ลดแรงกดทับเวลานอนลงไปแบบนี้นะคะก็จะให้ความรู้สึกลื่นเย็นสบายด้วยคูเจลแล้วเวลาเรานอนลงไปนะคะพลิกตัวจะไม่ทำให้เราเมื่อยตัวเลยค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วขออนุญาตป้ายยาเลยจากปกตินะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทตอนนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นแล้วก็ยังมีของแถมแบบจุใจเข้ามาเลยค่ะชุดเครื่องนอนของแบรนด์โตโต้แท้เป็นเซตให้ฟรีเลยมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยอย่าลืมนะคะสั่งซื้อออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีของแถมด้วยนะคะ